กราบนมัสการพระอาจารย์สิทธิโชค สิทธิทโย วันนี้ทางโรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย โดยกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ขออนุญาตสัมภาษณ์พระอาจารย์เพื่อนำความรู้ไปสู่นักเรียนแล้วก็บุคคลทั่วไปที่มีความสนใจเรื่องของพระพุทธศาสนานะครับ ขอโอกาสสัมภาษณ์นะครับ คำถามข้อแรกครับพระอาจารย์ครับ พระสงฆ์มีบทบาทสำคัญต่อพระพุทธศาสนาอย่างไรบ้างครับ
พระสงฆ์เนี่ยมีบทบาทหลักที่สำคัญต่อพระพุทธศาสนาเนี่ยอย่างน้อยสี่ประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งก็คือชี้ทางสว่าง ประการที่สองก็คือชี้ทางสวรรค์ ประการที่สามก็คือชี้ทางรอด ประการที่สี่ก็คือชี้ทางธรรม ประการที่หนึ่งก็คือชี้ทางสว่างก็คือพระสงฆ์เนี่ยต้องมีหน้าที่คอยห้ามปราม คอย ให้สติ คอยตักเตือนพุทธบริษัทไม่ให้ กระทำซึ่งความชั่ว ก็คือไม่ให้คิดชั่วพูดชั่วทำชั่วนั่นเอง ประการที่สองก็คือชี้ทางสวรรค์ ก็คือ ต้องสั่งสอนพุทธศาสนิกชนเนี่ยให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดี พูดง่ายๆก็คือให้ละความชั่วให้ทำความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส หรือที่ทุกคนได้ยินอยู่บ่อยๆก็คือให้คิดดีพูดดีและทำความดี ก็คือให้ทำความดีเราทุกท่านจะได้มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิต ประการที่สามก็คือ ชี้ทางรอด พระสงฆ์เราเนี่ยมีหน้าที่ ที่จะช่วยเหลือ พุทธศาสนิกชนหรือประชาชนทั่วไปด้วย เรียกว่างาน สาธารณสงเคราะห์และก็งานศึกษาสงเคราะห์ งานสาธารณสงเคราะห์ ก็อย่างเช่น การส่งเสริมการอุปถัมภ์ในเรื่องของการสร้างโรงพยาบาล การตั้งโรงทาน การช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆ อย่างเช่นปัจจุบันมีผู้ประสบภัยจาก สถานการณ์โควิด การแพร่ระบาด พระสงฆ์เราก็มีการช่วยตั้งโรงทาน การแจกอาหารต่างๆเป็นต้น แล้วก็งานศึกษาสงเคราะห์ก็คือการให้ทุนการศึกษา การสนับสนุน การสร้างโรงเรียนก็ดี สิ่งที่เป็นสาธารณกุศล สิ่งที่เป็น ประโยชน์ต่อสังคมเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหน้าที่หลักของ พระสงฆ์เราเพราะถือว่าต้องยังตนเองให้ถึงพร้อมแล้วก็ยังประโยชน์แก่ส่วนรวมด้วยประการสุดท้ายคือการที่พระสงฆ์เนี่ย ต้องชี้ทางธรรม หมายถึงพระสงฆ์เราเนี่ยต้องเป็นผู้นำ ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีแก่พุทธศาสนิกชน อย่างเช่นพระสงฆ์เราเนี่ยต้อง ส่งเสริมญาติโยมให้เข้าวัด ปฏิบัติธรรมเจริญสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ส่งเสริมให้ญาติโยมนั้นรักษาศีลห้าส่งเสริมให้ญาติโยมได้ถือศีลอุโบสถในวันพระใหญ่เป็นต้นหรือส่งเสริม ในเรื่องของการจัดกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาตลอดจนถึงการจัดปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานซึ่งถือเป็นหน้าที่หลักที่จะดึงญาติโยมนั้น ได้เข้าถึงพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นหน้าที่หลักๆของพระสงฆ์เราก็มีทั้งหมดสี่ สี่หน้าที่ก็คือหนึ่ง ก็คือชี้ทางสว่างสองชี้ทางสวรรค์สามชี้ทาง รอดและสี่ชี้ทางธรรมเจริญพร